มีคำถามตั้งแต่คืนวันศุกร์ครับว่าคำประกาศโยกย้ายข้าราชการระดับสูงจำนวนมาก ครั้งเดียว จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หรือว่าจะจบแค่นั้น แต่หลายคนที่วิเคราะห์สถานการณ์ขณะนี้ในเมื่อคสช.จะต้องดำเนินนโยบายหลายเรื่อง ให้ราบรื่นและให้สามารถตัดสินใจเด็ดขาด ก็จำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวบุคคลในระบบราชการ
กรณีของคุณสุรชัยเนี่ยก็ชัดเจนเพราะว่าเดิมเนี่ยเคยมาจากกระทรวงมหาดไทย
ครับ
เพราะว่าเคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแน่นอนถ้าต้องถูกมองว่ามาจากการเมือง เพราะมันเป็นการโยกข้ามกระทรวงอย่างสิ้นเชิง เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องเทคโนโลยี
อืม ครับ
ขณะที่มาจากเรื่องของฝ่ายปกครอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกมองว่ามีอ้างอิงการเมืองแน่ๆ
คือไม่ปกติ
ใช่
ไม่ได้มาจากสาย ไอ ซี ที เลย แต่ว่า
ใช่
ข้ามห้วยมาจาก
มาจากอีกกระทรวงหนึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้ได้อยู่แบบว่าภายใต้ที่จะมาเกี่ยวเนื่องกัน
มหาดไทยมาไอซีที ครับ
นะคะ คราวนี้การที่คุณสุรชัยคุณสุรชัยเนี่ยถูกโยกครั้งนี้ก็เหมือนกับว่า
อืม
เรากำลังมองภาพรวมว่ามันมีการ
อืม
โยกย้ายหรือว่ารื้อครั้งใหญ่สำหรับเพื่อที่จะรองรับการทำงานของคสช.
อืม ครับ
โดยแล้วก็ส่วนคนที่มาแทนเนี่ยก็เป็นคนในกระทรวงก็เรียกว่าเป็นลูกหม้อเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ
อืม
ได้รับการความร่วมมือเนี่ยน่าจะมีมากกว่า
หลายคนก็มองว่าน่าจะไม่ผิดฝาผิดตัว แล้วก็งานหลายอย่างที่ของเป็นของอุดมศึกษาที่กำลังคิดกันอยู่ตอนนี้ก็คือแยกกระทรวง
อืม อืม
อุดมศึกษาออกมาเนี่ยที่ชาวมหาลัยหลายแห่งเนี่ยคาดหวังไว้เนี่ยอาจจะมีความหวังมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับที่กระทรวงวัฒนธรรมก็น่าสนใจปลัดคนใหม่คือคุณอภินันท์โปษยานนท์
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นคนเก่าแก่ที่นั่นแหละมาแทนคุณปรีชากันทิยะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงคุณอภินันท์นี่คนรู้จักเยอะนะครับเพราะว่า แกทำงาน
ค่ะ
เกี่ยวกับวัฒนธรรมมาตลอด
ใช่ค่ะ โดย โดยการทำงานของท่านเนี่ยเหมือนถูกวางตัวว่าจะเป็นปลัดคนต่อไปอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของการคืนความสุขให้กับประชาชน แล้วก็การทำสัญจรวัฒนธรรมที่ภาคใต้
ครับ
แล้วก็
อืม
วันที่ประกาศท่านก็ทำงานคืนความสุขที่โคราชนะคะ
อืมอืม
กับไอ้เนี่ยค่ะผบทรนะคะ
อืม ครับอืม
ค่ะ ก็คือเหมือนรู้เป็นรู้เป็นในอยู่แล้วว่าจะได้รับการแต่งตั้งค่ะ
อืมที่คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานกปทนี่ก็น่าสนใจเพราะว่าคุณกมลรอดคล้ายเนี่ยมาแทนคุณอภิชาติจีระวุฒิ
ค่ะ ค่ะ
คุณกมลนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นคนทำงานทางด้านนี้มาตลอดผมจำได้เรื่องแท็บเล็ตก็เป็นคุณกมล
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็เรื่องสสางเรื่องหลักสูตรวิชาประวัติศาสตร์และก็หน้าที่พลเมืองก็เป็นคุณกมลรอดคล้าย
อืม
คนนี้เขาเป็นดาวรุ่งของกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
เนื่องจากว่าเข้าสู่ตำแหน่ง สี่สิบ ตั้งแต่ปี ห้าสิบ
อืม
เป็นรองกรมศาสนา เป็นรองปลัด แล้วก็เป็นผู้ตรวจ
อืม
แล้วก็ไปนั่งอาชีวะด้วย แล้วก็มาเป็นรองกปท แล้วก็มาเป็น เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบคิดเร็วแล้วก็ทำเร็ว